สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องสบายดีสมองสบายพบพอกันคือเก่าพี่น้องช่องน้องไอรินยาม แรงๆ 3-4 โมงแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาวๆลมหนาวๆ
นั่งสิไปคนละสวนบ่นั่ง ฮะ ไปคนละทางบ่
ใส่ ขอดเสื้อ
โอ้ ลงแล้วว่า เอาดูอะ
นะ
เอาก็คันสิมานำกันมันก็ผู้ย่างมันก็ขุ่นเลยดิ
หายังเฮ้ย หายัง
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน
สำบายดีพี่น้อง
ขาบ่อันน่ะบ่ลำพร้าวหรือขา
ลำตาล
ว่า
มาขี้ห้อยจูบ หาอยู่หากินยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยหนาวหนาว งุ้มมาขี้ห้อยจูบมาขี้ห้อยโคมน่ะนี่
งมหรือเก็บ
เก็บเอาแล้ว หลายแท้ๆนี่นะนี่ มันหักหน่วยบ่ใหญ่ปานใด
ปลาซิวคือหลายแท้ ลุละลุละอยู่ฮะ
ถอนบ่ถือน้ำยังหลาย
ตอนน่ะมื้อน่ะบ่ถือ บ่ได้หยัง
เพิ่นน่ะนี่มันมาต่อมันหม้องเฮาเหยียบนี่ยุ่มยำยุ่มยำนี่ปลา
ปลาซิวนะ เมื่อกี้ห้อยนะลายอีหลีเหรอเอ้ย
น้ำมันใส
หลายเฮ็ดได้
ลายอีหลีมันหักหน่วยบ่ใหญ่พอดีพัดนี่นะ ได้อีกแล้วกอบหนึ่ง
แม่ถ้ามองมาเก็บเอาในนี่บ่มื้อน่ะ
เก็บให้เฮาเมื่อน่ะก็เก็บในนี่ อย่ากินลายมันสิอายเนี่ยแม่ คันปิงจับเอาออกให้กูเด้อนาง อุ้ยเอาก็ย่านคือกัน เอาก็เล่นพบแล้ว ปิง บ่มีดอกเนาะแพ้ว
เออมีก็มี มันมีกูก็แล่นขึ้นเรือนแล้ว
ได้สองกรอบเลยได้เฮ้ย
บ่มีปลาบ่นี่น่ะ
คุณโตยังบ่ลงมาอยู่บ่เฮ้ย
เขาก็ปล่อยไปแล้ว
หากมาว่างั้น มาลงโตงน่ะได้ปลาขาวมันตัวสำพามือ
นี่ลูกว่าปล่อย
ลงไป
ธรรมชาติ จะอยู่จักยัง
เอามา
โอ้ยเฮ้ย อย่าซ้อนะ
โชว์เห็นไหมก็ลูกนะ ไม่ใช่มันยังหมอกหรอ
พอแล้วลูก ไม่ใช่ งัดลงไหนอ่ะนี่
อยากแต่มันกินจ้ะ มันกินแต่เกลือน่ะ
พอแล้วลูก มันจะก้นทอด
อีแม่มาใส่ถุงเขาก่อน
เอาจะไปใส่หอย เฮาจะไปใส่หอยได้เนี่ย พอแล้ว มันจะพ่วนท้อง กูเทถิ่มได้ เอา
เอาเมี้ยนให้กูกิน สิไปเทถิ่มได้อีก
เดี๋ยวมันก็สิจ้ำเบิดถ้วยซะเลยเนี่ย
ลุงยืดเมี้ยนแน่ลุง ยืดถ้วยเกลือเมี้ยนแน่
จ้ำแมบๆอยู่ พ่วนท้อง
กินโลด
ตำรวจมันบ่เป็นหวัด
บ่เป็นหวัดแล้ว มันหากสิพ่วนท้องไอหาก
อยากลงคือแม่น่ะ อยาก
ลง ลงแล้วลอยเอ้ย ลงแล้ว
มือพี่เบียร์
ลุกนั่งดีๆ เบิ่งมันส่งเปิ้นน่ะ ลุกแม่
เอามา
คันแม่นมันบกก็คือสิเข้ากับเบิดเนาะ
บ่เข้าดอกกับ ผู้ปลาแตกแซวๆ ผู้
ใคร
นั่นเด้
ได้กอบที่ 3 เลยเฮ้ย
แม่
ผู้กระโปดอยู่ห้อยนะ
แม่ กำนั่นเด้
แม่เหี่ย
นี่ นี่แม่ แม่
เออ เออ เออ
เอื้อย
หากินแบบนี้เลย
ไม่รู้
ย่านแต่ปิงจับอยู่แล้ว
บ่รู้
มันก็จ้อนขึ้นจ้อนขึ้น
เก็บบ่
มันออกมานอกๆ คือบ่มีสนามหอย
กึกป่า
มันมีแต่อยู่ในแคมป์ฝั่งเด้
เอ้ย กึกไปมันแล้วเด้
แถวลึกๆ ก็มีอยู่นี่ แม่บ่ได้เห็นคืออยู่ตื้น
บ่ได้แล้ว
มันใหญ่แล้วมันหันแนมบ่ได้เห็นมัน
น้อย เนี่ย แม่ยังบ่ยาอยู่
ลุง
ไอยังมาแรงน่ะ
ลูกย่านไปแล้ว มันบ่ได้กินเลยเนี่ย
บ่ได้กินหยัง
ลูกยาไปแล้ว เลีย เลีย เลีย
เนี่ยกินนั่นเจ็บท้อง
กินหลอดนะ มันมีไผมาขอ
ไผสิมาสอมึงนะ
ไปโทษนั่นแหละ คือข้ามือนี่ เปิ้นก็ยัง
ไปไป มือบ่เหินไปไป
บ่ อยากเมือกับพ่อค่ะ พ่อเมือ มันถ้าจะนอนเพีย เก่ายังนอนอยู่นี่นะ โอ้ยนอนอยู่นี่ ฮะ โอ้ยนอนอยู่บ้านกัน พ่อ นอนเด้ นอนอยู่บ้านกัน บ่หัน เขาไปหาไม่ได้ แล้วระวังรถขี่ไผล่ะ
บ่ มึงบ่ต้องมาหน้าเลย สิลงมาเฮ็ดหยังก่อน บ่ มันสิเปื้อน เอา อีแม่ก็บ่ได้เปื้อนเนาะ
นั่นปิงบักหลายๆหนึ่ง
เตะปากไปหน่อยหนึ่งนี่ซะนะ ปิงบักหลายๆ
บ่ให้กูบ่ลง กูบ่ตัวมีปิง
กูบ่ต้องมาตั๋ว กูผู้เฒ่ากว่าสู
ว่าหัวดีเด้อ
มีฮอดเครา
บ่ กูเว้าบ่จักตาคนเด้
จับปิงแล้ว
ลงมาแล้วลูก จับมึงอาบน้ำสระผมอยู่เลย
น้ำก็ใสจิ่งหลิงอยู่พี่น้องเอ้ย หนอง
คักเนาะเฮ้ย เจ้านั่งถ่ายคลิป นั่งกินส้มเฉย
ปลาก็หลายพี่น้องเอ้ย ปลาปล่อยปีเดียวก็ส่ำฝ่ามือในตอนนั้น <coughs> ปลาลอง ยามปลาลอง ได้ปลาขาวมันเนี่ยฮะ ตัวหนึ่ง ส่ำฝ่ามือ ตัวละโล
ดึกน้ำใส่เสื้อมันน่ะ บ่ต้องเล่นนะ เว้าอยากเล่นโลด
ไปอมหอยเด้ฮะ
คนอมหอย
เฮ้ย เต็มหมดป่านะ
เอาเมียนใส่ลาบเทานั่น
เทานี่ใส่มี แอะ แอะ แอะ
บ่ได้ปิ้ง
มันสิอม มันสิอมเว้ย
ก็บ่ว่าไอ้ปิ้งก็สิเอาเข้าของ
เทลง ได้กระซ้ำหนึ่งพอดี
งมหอบบ่หอบหนอง เห็นปิงก่อน
แต่บอกของเฮาหน่วยใหญ่ก็บ่เอาว่า
เออ
เอาเมียนใส่ลาบเทานี่
มึงก็เอาไว้ติ มึงเลยบักเฒ่าแบก
ของเฮามีแต่งมแล้ว
คือบ่จกแต่นำหนองนำมันนำเอาใหม่
เฮางมเอาตามหม่อง
เก็บเอานำ
งมมาจกเอานำหางนำหัวหญ้า
ของเฮานี่พอดี
ก็เอา
แอะ แอะ
หาเก็บเอาทีละหน่วยใหญ่
แอะ แอะ
หัวหญ้านะ มื้ออื่นจะเอาเทามาลาบ
แอะ แอะ
น้องอันผู้ซักเขาว่าเป็นเหงาเป็นเหงาอยู่
เทานะ ใส่ว่ามืดฝนบ่นะหรือมืดลม
เก็บใส่ลูก เก็บใส่ เก็บหน่วยใหญ่ๆ ลูก
เก็บให้เขาดาว
เก็บหน่วยใหญ่เอ้ย หน่วยใหญ่เลย
หน่วยยังเอาเถาะ กูเก็บให้นะ
ทุญา ทุญา ทุญา
งมหอยเฮาบ่ฮอบน้องพี่น้องเอ้ย พ้อปิงก่อนแล้วก็เลยชวนอีนางมา หอยโข่งนะ ถ้าแม่นเยื่องเอาน่ะสิได้อยู่เนาะ
โอ้ย คือลมแฮงแท้ ค่ำมาแล้วแฮงกะลม สามมื้อฮ้อน สี่มื้อหนาว โอ้ย
มื้ออื่นท่านพอเพิ่นเอามากินลาบเทานะ
เก่งเก่งเก่ง
กะปูค่ะเบิดเอาไปเฮ็ดละแว่เบิด
เด้ ยังกบ
เอาใหม่บ่
กบก็ยัง
กบได้จักโต
สองโต
เก็บเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ เฮ้ย หน่วยใหญ่ๆ เฮ้ย สองเฮ้ย
ยังบ่ทันได้หลายดอก สองนำ
เพิ่นย่าน เพิ่นย่านของเพิ่นเบิดบ่ เอาเมืออ่อม ลงจำหันนำ ผัดนำ โอ้ย ไผสิไปอ่อมเบิดเนาะ ผู้เดียวก็ต้องผัดนำอ่อมนำ